สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ ในรายวิชาการบริหารงานคุณภาพภายในองค์การนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ชื่อหน่วยว่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการบริหารงานคุณภาพภายในองค์การนะครับ โดยพูดองค์รวมทั้งหมดนะครับว่าการบริหารงานคุณภาพภายในองค์การนั้นมีวิธีการกระบวนการประโยชน์หรือว่าองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับสำหรับการบริหารงานอย่างไรให้เกิดคุณภาพภายในองค์กรหรือว่าองค์การหรือว่าหน่วยงานของเรานั่นเองนะครับสำหรับครูนะครับขอแนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์รัชชัย ภิรมศรีนะครับ อาจารย์แผนกวิชาสามัญนะครับ สถาบันกลุ่ม ซี เอ็ม ที พาณิชย์เมโทรนะครับ เราไปสู่ในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ มีอยู่ ห้า ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง เพื่อศึกษาการบริหารงานคุณภาพนะครับ ข้อที่สอง เพื่ออธิบายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคุณภาพได้นะครับ ข้อที่สาม เพื่อศึกษาถึงการสร้างคุณภาพในกระบวนการผลิตนะครับ ข้อที่สี่ เพื่อศึกษาถึงประโยชน์ที่ได้จากการบริหารงานคุณภาพนะครับ และข้อที่ห้า เพื่อศึกษาประวัติและที่มาของระบบคุณภาพ ซึ่งเราจะเรามาดูในส่วนของ ไอ เอส โอ เก้าพัน นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูแผนผังความคิดก่อนนะครับ Mind Mapping นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะครับ การบริหารงานคุณภาพภายในองค์การนะครับ แผนผังความคิดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการบริหารงานคุณภาพนะครับ ประโยชน์ที่ได้จากการบริหารงานคุณภาพนะครับ ประวัติความเป็นมาและประโยชน์ของการจดทะเบียนในระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพัน นะครับ และสุดท้ายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพการสร้างคุณภาพในสายงานผลิตหรือในกระบวนการผลิตนั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของความหมายก่อน ความหมายของการบริหารงานคุณภาพนะครับ คุณภาพหมายถึงอะไร คุณภาพก็คือคุณสมบัติทุกๆประการของผลิตภัณฑ์ หรือพฤติกรรมทุกอย่างของการบริการนะครับ ที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นั่นเองนะครับ โดยคุณศัพท์นะครับ ตามบทบัญญัติของ ไอ เอส โอ หนึ่งแปดศูนย์สอง นะครับ เขาได้กล่าวว่าความหมายของคุณภาพภายในองค์การนะครับ แบบดั้งเดิมประกอบด้วยอะไรบ้าง ดูนะครับ หนึ่ง ผู้ผลิต ผู้ผลิตผลิตสินค้าและบริการไปสู่ลูกค้านะครับ ลูกค้าได้รับความพึงพอใจได้คุณภาพนะครับ สินค้าได้คุณภาพได้มาตรฐาน ลูกค้าก็ได้ความพึงพอใจ ผู้ผลิตนะครับ ก็ มีความพึงพอใจที่ลูกค้าได้รับความพึงพอใจมันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้คือความหมายแบบดั้งเดิมนะครับต่อมาเรามาดูความหมายแบบสมัยใหม่นะครับความหมายของคำว่าคุณภาพก็ได้มีการนำไปใช้ที่แตกต่างกันในการอนุกรมมาตรฐานมก เก้าพัน หมายถึงอะไรมก เก้าพัน หมายถึงความเหมาะสมของความต้องการมีความปลอดภัยในการใช้งานและยังให้ความมั่นใจว่าบริการหรือ สินค้านั้นๆนะครับได้รับการออกแบบและผลิตขึ้นตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับนักศึกษาดูตามผังงานนะครับเหมือนกันนะครับความหมายของแบบดั้งเดิมหรือสมัยใหม่เราก็ตั้งต้นอยู่ที่ผู้ผลิต ผู้ผลิตสินค้าและบริการออกมามีคุณภาพนะครับตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากน้อยขนาดไหนนะครับลูกค้าพึงพอใจอยู่แล้วเมื่อได้สินค้าที่มีคุณภาพตรงกับมาตรฐานนะครับไม่มีการ สินค้าไม่ได้คุณภาพบุบสลายไม่ได้รับความพึงพอใจอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับสำหรับกระบวนการผลิตนะครับของวงจรนี้นะครับฉะนั้นแล้วไม่ว่าผู้ผลิตจะผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่ต้องขึ้นอยู่กับ คุณภาพนะครับตรงกับความต้องการของลูกค้าไหมนะครับมีระบบอะไรมารองรับ ไอ เอส โอ เก้าพัน ไหม มก เก้าพัน ไหมนะครับต้อง ผลิตออกมาแล้วได้สินค้าที่ตรง กับความต้องการและมีคุณภาพมากที่สุดนะครับเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจนั่นเองนะครับเรามาดู ต่อมาเราสรุปเลยนะครับความหมายของการบริหารงานคุณภาพในองค์การหมายถึงอะไรก็คือการปฏิบัติงานหรือการทำงานของในองค์กรหรือว่าในองค์การของเรานะครับเพื่อให้ได้มาซึ่ง สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการหรือทุกอย่างที่ทำให้ลูกค้าของเราได้รับความพึงพอใจมากที่สุดนะครับต่อมาเรามาดูจริยธรรมทางการบริหารหมายถึงอะไรมาตรฐานของการปฏิบัติงานหรือการประเมินเชิงคุณธรรมที่ผู้ ที่ผู้บริหารนะครับใช้ในองค์การนะครับมาจากค่านิยมทางสังคมประกอบไปด้วย จริยธรรมการบริหารมีสามระดับ หนึ่งนะครับระดับขาดจริยธรรม สอง ระดับละเลยจริยธรรม สาม ระดับมีจริยธรรมฉะนั้นแล้วเมื่อพูดถึงจริยธรรมของผู้บริหารนั้นนะครับซึ่ง ผู้บริหารหรือว่าพนักงานทุกคนอ่ะเขาจะต้องอยู่บนพื้นฐานจริยธรรมนะครับซึ่งเขาได้พูดไว้ว่าจริจริยธรรมการบริหารงานมีอยู่สามระดับระดับที่หนึ่งเมื่อกี้คุณได้พูดไปแล้วระดับขาดจริยธรรมก็คือ ไม่มีจริยธรรมในการบริหารงาน ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักอย่างเดียวเลยนะครับไม่สนใจผู้บริโภคไม่สนใจว่าสินค้ามีคุณภาพไหมสักแต่ว่าจะผลิตผลิตให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ได้เงินมาอย่างเดียวเพื่อให้ได้กำไรมาอย่างเดียวโดยไม่คิดถึงคุณภาพของสินค้าไม่คิดถึง ความต้องการของผู้บริโภคหรือว่าลูกค้านะครับ ระดับที่สองก็คือระดับละเลยจริยธรรมก็คือเมื่อกี้ขาดไปแล้วอันนี้คือละเลยก็คือสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง คำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักอย่างเดียวเลยนะครับอันดับสุดท้ายก็คือระดับมีจริยธรรมซึ่งในสังคมไทยเราต้องการผู้บริหารหรือว่า ผู้ประกอบการที่มีจริยธรรมมากที่สุดนะครับจริยธรรมหมายถึงอะไรก็คือมาตรฐานการปฏิบัติงานการผลิตสินค้าการผลิตบริการให้ได้ ตรงกับคุณภาพนะครับของความต้องการของตลาดความต้องการของของลูกค้าเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าไปลูกค้าได้รับความพึงพอใจนี่แหละคือจริยธรรมของเอ่อผู้บริหารหรือว่าสถานประกอบการนั้นๆนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพนะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งการควบคุมคุณภาพหมายถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับการตรวจสอบนะครับหรือว่า คิว ซี นะครับที่เรียกว่าคุณภาพต่อมาการประกันคุณภาพหมายถึงอะไรก็คือการดำเนินงานตามระบบและวางแผนที่วางไว้มันก็จะมี กระบวนการต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอย่างที่นักศึกษาน่าจะเคยได้ยินนะครับระบบ P D C A นะครับ มีการวางแผนมีการลงมือปฏิบัติมีการเช็คว่าสินค้าได้รับ คุณภาพไหมนะครับแล้วก็ acting acting ก็คือการ react ตรวจเช็คนะครับเพื่อนำไปปรับปรุงเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ในส่วนของหน่วยอื่นนะครับเจาะลึกลงไปเลยในส่วนของ พี ดี ซี เอ นะครับต่อมาเรามาดูข้อที่สามระบบคุณภาพหมายถึงอะไรก็คือโครงสร้างของการจัดการภายในองค์การหรือและวิธีการทำงานทรัพยากรอื่นๆภายในองค์กรนะครับ สไลด์ต่อมานะครับเรามาดูความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพในกระบวนการผลิตนะครับเรามาดูกระบวนการผลิตนะครับคุณภาพจะประกอบไปด้วย ผลิตภัณฑ์ต้นทุนนะครับการส่งมอบหรือว่าการขนส่งความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลอดภัยในสินค้าปลอดภัยในกระบวนการผลิตปลอดภัยในการขนส่งนะครับซึ่งมีระบบต่างๆเข้ามาควบคุมนะครับอันดับสุดท้ายเลยสำคัญขวัญและกำลังใจในการทำงานของพนักงานนะครับเรามาดูผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ เอ่อเมื่อมีคุณภาพแล้ว ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับมีงานประจำให้กับพนักงานได้มีการผลิตสินค้าอยู่ตลอดไม่เกิด ปัญหาภายในองค์กรนะครับต้นทุน นะครับเรามาดูต้นทุนต้นทุนก็จะประกอบไปด้วยราคามีการกำหนดราคาได้ คุ้มทุนไหมได้กำไรไหมนะครับต่อมาการส่งมอบการส่งมอบก็คือก็จะเป็นในส่วนของขึ้นอยู่กับสถานที่เวลาและก็ปริมาณ นะครับทุกอย่าง เราดำเนินการภายใต้สิ่งที่ถูกต้องนะครับ ผู้บริหารมีจรรยาบรรณนะครับ คุณภาพได้สินค้าแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูความปลอดภัย ความปลอดภัยก็จะเป็นในส่วนของอาจจะใช้ ไอ เอส โอ เก้าพัน นะครับ ไอ เอส โอ เก้าพัน เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็ ความปลอดภัยในส่วนของสถานที่ ความปลอดภัยในส่วนของเวลา ความปลอดภัยในส่วนของปริมาณ อันนี้ก็จะมี คุณภาพสินค้าหรือว่าการประกันคุณภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของขวัญและกำลังใจนะครับ โดยตรงเลยนะครับ กับพนักงาน เมื่อพนักงานมีขวัญกำลังใจในการทำงานแล้วนะครับ ก็จะทำให้ สินค้าและบริการที่พนักงาน ลงมือปฏิบัติ ลงมือวางแผน ลงมือทำไป สินค้าก็จะได้คุณภาพ ระยะเวลาในการผลิตก็สั้นลงนะครับ ก่อให้เกิดความเสียหายในองค์กรสั้นลงด้วยนะครับ เพราะว่าพนักงานมีขวัญและกำลังใจในการทำงานแล้วนะครับ ขวัญและกำลังใจในการทำงานจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะเป็นพวก โบนัส เงินเดือน อะไรอีก ส่งไปเรียนต่อนะครับ ไปศึกษาดูงาน ไปเที่ยวต่างประเทศ เยอะแยะมากมาย มันขึ้นอยู่กับบริบทขององค์กรหรือว่าองค์การนั้นๆ ว่าเขาจะมีกลยุทธ์หรือว่ามีนโยบายในการจะ เสริมขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานของตัวเองอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูส่วนของการสร้างคุณภาพในกระบวนการผลิต กระบวนการผลิตก็คือรายการผลิตนะครับ มีกระบวนการผลิตสินค้าแต่ละชนิด จะต้องมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายนะครับ ต้องมีคน มาเกี่ยวข้องหลายๆฝ่าย การทำงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ไหมนะครับ ก็อยู่ที่ความ เข้าใจความสามัคคีกันของคนของแต่ละฝ่าย มีการประสานงาน มีการ ส่งสารถูกต้องไหม มีการประสานงานถูกต้องไหมนะครับ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างที่บริษัทเขาได้วางไว้นะครับ กว่าที่จะผลิตสินค้าออกมาได้นั้นจะต้องผ่านกระบวนการผลิตหลายๆขั้นตอนมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน พนักงานธุรการ พนักงานสายผลิตนะครับ พนักงานส่วนขนส่งหลายๆหน่วยงานหลายๆฝ่ายหลายๆ หลายๆแผนกนะครับ เขาจะ มีความสำคัญด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับ การผลิตสินค้าได้มานั้นก็ต้องมีการผ่านกระบวนการผลิตหลายขั้นตอนนับตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ ป้อนวัตถุดิบเข้าไปจนกระทั่งกระบวนการสุดท้ายก็คือได้สินค้าที่มีคุณภาพออกมานะครับ คุณภาพสินค้าและบริการออกมาสู่ประชาชน สู่ เอ่อเขาเรียกอะไร สู่ลูกค้าให้ได้สินค้าและบริการที่พึงพอใจและประทับใจและกลับมาซื้อใช้นะครับ ก็ทำให้ประสบผลสำเร็จในองค์กรของเราอยู่แล้วนะครับ